เรามีผู้มาเยี่ยมเมือง นี่แคมป์
อ๋อ
นักข่าวแคมป์จากนิตยสารการท่องเที่ยวแสนสนุกเขาเขียนเกี่ยวกับเมืองของเรา
อืม
เหรอ
โอ้เป็นเมืองที่เชยชะมัดเลย
หวัดดีแคมยินดีที่รู้จัก
ฮะ
ผมเฮนรี่ทีมกู้ภัยบรูมสทาวน์ถ้าต้องการให้ช่วยบอกได้เลย ผมจะบินมาช่วยในทันทีเลยล่ะครับ
หลีกไปให้พ้นเลยน่ารำคาญซะจริง
ฮะ เออ น่ารำคาญเหรอ
อ้าวอะไรเนี่ยไม่อนุญาตให้ตั้งแคมป์เหรอเนี่ย
สวัสดีครับ
ฮะ
สวัสดีครับนักข่าวนิตยสารท่องเที่ยวใช่ไหมครับ
ยาฮู
ในที่สุดก็มีคนที่จำฉันได้ด้วยแน่นอนครับผมรอยจากทีมกู้ภัยบรูมสทาวน์อีกแล้วเหรอเนี่ยถึงแม้ดูเหมือนเราจะทำความเข้าใจกันแล้วนะแต่ว่านายควรจะรู้ไว้ว่าฉันจะตั้งแคมป์ที่นี่คืนนี้ตั้งแคมป์เหรอครับผมเกรงว่าจะเป็นไปไม่ได้นะไม่อนุญาตให้ตั้งแคมป์เพราะว่าอากาศแห้งแล้งมากเลยอาจจะเกิดไฟป่าขึ้นได้
ไม่ต้องห่วงเลยฉันเป็นผู้เชี่ยวชาญด้านการตั้งแคมป์นะจะบอกให้ไปละ
โอ้โอ้หยุดเลยครับนี่เป็นกฎที่เราต้องทำตามนะไว้มาตั้งแคมป์คราวหน้าแล้ววันนี้แค่เดินเที่ยวเล่นในป่าน่าจะดีกว่านะครับ
นายก็คงจะไม่ต่างกับเจ้าถั่วน่ารำคาญเจ้ารถตำรวจขี้บ่นแล้วก็รถพยาบาลจอมจุนจ้านนั่นเลยใช่ไหมเนี่ยส่วนนาย ก็เป็นเจ้ารถดับเพลิงที่หัวดื้อน่ารังเกียจที่สุดโอ้อะไรนะการท่องเที่ยวครั้งนี้ไม่สนุกไม่ปลื้มเลยบอกตรงๆเพราะทีมกู้ภัยที่น่ารำคาญทั้งหมดนี่ทำพังหมดแล้วเฮ้ยเป็นหมู่บ้านที่แย่สุด ฮะ ฉันไม่เห็นใครเลยเอาล่ะจะเริ่มตั้งแคมป์แล้วนะ ทั้งดวงดาวความรักและสายลม แคมป์ไฟแคมป์ไฟแสงพร่างพรายแสงยามค่ำคืนช่างเจิดจ้างดงาม ยามที่มีจันทร์ฉายทำให้เราเบิกบานหัวใจ แคมป์ไฟแคมป์ไฟแสงแห่งไฟ เฮ้ยเฮ้ยนี่มันกลิ่นอะไรล่ะเนี่ยฮะ โอ้ยตายแล้วโอ้ย ว้ายว้ายว้าย โอ้ยแย่แล้วนี่มันไม่เป็นอย่างที่คิดเลยนะเนี่ย
แล้วเออฮะ เอาละแคมมาเร็ว นั่นไปเลย รออยู่ในนี้นะ อย่าออกมาแล้ว
ตกลง
เร็วเข้า
เฮลลี่แคมป์อยู่ไหน
แคมป์ปลอดภัยแล้ว
ดีงั้นเร่งมือเข้า นี่เป็นเรื่องราวสุดพิเศษจริงๆ
แคมป์อย่าออกมา
แป๊บเดียวนะแค่2-3แชะแหม
แคมป์กลับเข้าไปเร็ว
ขออีกนิดหนึ่งนะ
ระวัง แคมป์รีบออกไป
ไปแล้ว โพลี่
ไม่เป็นไรนะ
ฉันปลอดภัยดี รีบช่วยกันดับไฟเถอะ
ได้เลยปล่อยเป็นหน้าที่ของเราเองไปกันเลยพวกเรา
เฮ้ยอูคูเลเล่ไหม้หมดเลยแต่ก็ดีใจที่คุณปลอดภัยนะครับ
เรา
ดีใจที่คุณปลอดภัย
ขอบใจทุกคนนะ ใครจะไปรู้ว่าหลบเพื่อนๆมันยากแบบนี้ ดีใจจังที่วิววันนี้สวยอย่างที่เคยได้ยินมาเลยนะเนี่ย อดใจรอตั้งแคมป์บนหุบเขานกอินทรีไม่ไหวแล้ว นี่ เอาละด้วยแรงบันดาลใจจากวิวแบบนี้ฉันอยากสำรวจที่นี่ทั้งคืน แต่แผนการที่จะทำในวันพรุ่งนี้ฉันควรจะนอนพักแหมวันนี้เหนื่อยเหลือเกินนะพักก่อนดีกว่า ฉันน่าจะหลับเลยดีเนาะ
โอ้ยลมแรงชะมัดเลย
พยายามเกาะกลุ่มกันไว้นะทุกคน
ครับ
โอ้ลมมาจากไหนเนี่ย
ลิฟตี้เสร็จหรือยัง
ครับ
ลิฟตี้ลอรี่
คุณเบล
รีบเข้าไปหลบในโรงรถเลยมาคิดดูแล้วแคมจะปลอดภัยหรือเปล่าเนี่ยเขาจะไปนอนในป่าไม่ใช่เหรอเราควรแจ้งให้ทีมกู้ภัยรู้ไหม
ครับ
โอ้ใช่เลยแต่แคมป์ขอให้เราเก็บเรื่องที่เขาอยู่ที่นี่เป็นความลับนี่ครับ
ใช่แล้วอย่าลืมสิว่าแคมป์เชี่ยวชาญด้านการตั้งแคมป์เขาไม่เป็นอะไรหรอกครับ
หวังว่าเขาจะปลอดภัยเนาะ
เขาจะดีใจไหมถ้าเจอฉัน ช่วยด้วย
ทุกคนเรามีปัญหาแล้ว
มีอะไรเฮลลี่
ผมคิดว่ามีเรื่องเกิดขึ้นกับแคมป์นะ คุณแมวบอกว่าแคมป์มาถึงตั้งแต่เมื่อวานและไปตั้งแคมป์บนหุบเขานกอินทรีนะมันเรื่องอะไรกันเราต้องรีบไปตามหาแคมป์อาจเป็นไปได้ว่าเขาเดือดร้อนอยู่นะ
เอาล่ะเฮลลี่รีบไปที่หุบเขานกอินทรีให้เร็วที่สุดเราจะตามไป
รับทราบ
ช่วยแคมป์ที ใครก็ได้หยุดเจ้านี่ทีได้ไหมเนี่ยตัว ใครช่วยด้วยที
เฮ้ยคุณไปอยู่ที่ไหนเนี่ยแคมป์
ช่วยด้วยช่วยแคมป์ที
เจอแล้ว แคมป์ติดอยู่ในรถตั้งแคมป์ที่กำลังกลิ้งลงจากเขาอย่างเร็วเลยหยุดรถไม่ได้รีบหน่อยนะ
ตกลงเฮลลี่ไปเร็วพวกเรา เฮลลี่ถึงก้นหุบเขานกอินทรีแล้วแคมป์ใกล้ลงมาหรือยัง
แคมป์มุ่งหน้าไปทางพวกคุณแล้ว
ได้เตรียมตัวให้พร้อม
เอา
เลย
ช่วยด้วย
แอมเบอร์
เฮ้ยไม่นะ
คุณเป็นไรไหม
ไม่ฉันไม่เป็นอะไร
ว้าวแบบนั้นต้องเจ็บมากแน่
คุณโอเคไหมแคมป์
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกนะ นี่ฟังนะ ฉันขอโทษนะขอโทษจริงๆนะทุกคนแผนของฉันมันช่างไม่เข้าท่าเอาซะเลย
คุณทำเกินไปที่พยายามทดสอบมิตรภาพของพวกเราเน่ะ
ใช่เราเป็นห่วงคุณมากเลยนะแคมป์
ผมรู้สึกแย่กว่าการเสียล้อไปทั้งหมดอีก
แต่ว่าตอนนี้ฉันมั่นใจเรื่องมิตรภาพของเราแล้วฉันพอใจมากเลยนะทุกคน
แต่แคมป์มิตรภาพที่แท้จริงไม่จำเป็นต้องทดสอบแล้วนะ
แคมป์
แล้วก็อีกอย่างคุณเดินทางทั้งที่บาดเจ็บไหวเหรอเนี่ย
งั้นผมคงต้องพักอยู่ที่นี่สักพักหนึ่งแล้วนะ
ใช่ค่ะคุณควรพักอย่างน้อย1 เดือนหรือว่านานกว่านั้น
โอ้เดือน
ใช่ใจ
ใจร้ายจังฉลองที่ฉันเจ็บตัวเนี่ยนะ
เราไม่ทำแบบนั้นหรอกเราตื่นเต้นที่คุณจะอยู่กับเราไปนานๆต่างหากล่ะ
ใช่แล้วเฮ้ยจริงเหรอน่ารักจังตัวเนี่ยแกสงสัยจังว่าใครจะมาเยี่ยมฉันบ่อยที่สุดระหว่างที่ฉันอยู่ที่นี่นะจริงเหรอจะทดสอบเพื่อนๆอีกเหรอเนี่ยล้อเล่นนะนายหัดมีอารมณ์ขันบ้างนะรอย ว่าไงนะ
เฮลลี่นายอยากจะมีล้อไปทำไมอ่ะ
เพราะฉันอยากสนุกบ้างอะฉันไม่อยากโบกธงให้คนอื่นอีกแล้วนั่นทำให้ฉันรู้สึกเหมือนไม่ได้เป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มเธอนะจินนะถ้าฉันมีล้อฉันก็แข่งได้อะ
ทำไมนายไม่เหมือนเฮลิคอปเตอร์คนก่อนที่ถามหาแต่ใบพัดใหม่
ลืมเรื่องใบพัดไปได้เลยที่ฉันต้องการคือลองแข่งบนถนน
ไม่เอานะนายไม่ได้ถูกออกแบบให้มีล้อนะ
ฉันรู้แต่ฉันอยากได้นี่นะ
ฉันใส่ล้อให้เธอไม่ได้หรอกเลิกพูดเรื่องนี้สักทีเถอะ
เจน
ทำไมถึงอยากมีล้อล่ะทั้งที่เธอก็บินได้อยู่แล้วนะฮะ
หยุดเลยแคมผมจริงจังมากนะ
โอ้อย่าเพิ่งหัวเสียไปสิขอเวลาแป๊บหนึ่งฉันต้องคิดอะไรก่อน เอาไปเลยนี่คงเป็นสิ่งที่เธออยากได้
นี่แหละครับนี่เป็นสิ่งที่ผมมองหาอยู่
คิดว่างั้นนะเอาไปเลยสิ
จริงเหรออันนี้ของผมเหรอ
มันไม่ใช่ของฟรีหรอกแต่ว่าฉันมีข้อเสนอขอแลกล้อนี้กับใบพัดของเธอไหม
ได้ใบพัดนี้เป็นของคุณ จินยังไม่ได้ข่าวจากเฮนรี่เลยเหรอ
ยังเลยอ่ะแต่ไม่ต้องเป็นห่วงหรอกเดี๋ยวเขาก็กลับมาเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเอง
เฮ้ยทุกคน
นั่นไงพูดไม่ทันขาดคำเลยฮะ
เฮนรี่
ฮะฉันเองชอบไหมล่ะ
นายไปเอามาจากไหนอะแล้วใบพัดหายไปไหนฮะ
บอกไม่ได้มันเป็นความลับ
หมายความว่ายังไงอะความลับนี่กลับมานี่ก่อนนะเฮลลี่
เฮ้ยพวกเธอ
มีล้อมันดีกว่าที่คิดไว้เลยวู้ฮู้
ถ้ายังเจ็บอยู่ก็บอกนะ
จินนี่ฉันทำให้เธอโกรธเหรอ
ก็แง่นะสิรู้ไหมว่าเธอโชคดีแค่ไหนอะ
ไม่เอาหน้าจินถ้าเธอติดตั้งล้อให้ฉันฉันก็วิ่งแข่งเหมือนคนอื่นๆไปแล้วอ่ะจริงมา
เฮลลี่ รู้ไหมว่าพูดอะไรอ่ะ นายจะบาดเจ็บอีกรู้ไหม นายถูกออกแบบให้บินบนฟ้า นายคือเฮลิคอปเตอร์ไม่ใช่รถแข่งนะรู้ไหม
ฉันรู้ แต่เหมือนฉันอยู่บนฟ้าคนเดียว และทุกๆคนก็อยู่ข้างล่างแล้วสนุกกันเนอะทำไมไม่เข้าใจความรู้สึกฉันบ้างเลย โอ๊ยโอ๊ยเจ็บจังเลย
ไม่อยากจะเชื่อเลย
โอ๊ยฉันว่าคงดีกว่าถ้าได้ใบพัดคืนมา
ว้าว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 ลอยแล้วเฮ้ยเหลือเชื่อเลยฉันบินได้แล้วยาฮู ทุกคนดูฉันสิ ดูจะเฮ้ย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 ไม่นะเฮ้ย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 ช่วยด้วยว้าย
เฮ้ย โอ้แคม
โอ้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 
ย่า
พาฉันลงไปที
แคมอยู่นิ่งๆโพลี่เร่งมือหน่อยเขาจะตกลงมาแล้วนะ
โอ้ใกล้ถึงแล้ว
เร็วเข้าเร็วเข้า โพลี่เกิดอะไรขึ้น
ทุกคนฉันเอื้อมไม่ถึงเขา หลังคามันไม่ค่อยแข็งแรงฉันกลัวจะตกลงไปทั้งคู่เนี่ย
ทุกคน
เฮลลี่เร็วเข้าเราต้องเกี่ยวแคมป์เข้ากับเครน
ได้
โอ้ยอะไรเกี่ยววะ โอ้ยโอ้ย
ไม่เป็นไรแคมรอยปล่อยเขาลงอีก
ลงแล้วนะ รับที
เอาละแคมปลอดภัยแล้วค่ะ
กลับสู่พื้นอีกครั้ง ดีใจที่ได้ทำงานเต็มที่อีกครั้งหนึ่ง
เก่งมากเฮลลี่
โอ้ สายไปแล้วอย่างที่คิดเลยไม่อยากเชื่อว่าฉันจะพลาด อ๋อกังหัน
โอ้แพนนี่เจอแล้ว <laughs>
เฮลี่
เบนนี่หวัดดี
นั่นเป็นกังหันของนายเหรอ
อือฮึลมมันพัดมานึกว่าจะไม่ได้เจอมันซะแล้วแต่ก็ได้คืนมามันสวยมากเลยว่ามา
ใช่มันสุดยอดมากแล้วถ้าฉันขอลองเล่นมั่งจะได้ไหม
อ๋อตอนนี้เหรอ
ใช่ฉันอยากจะลองสักครั้งอะแต่มันก็หมดแล้ว
อ๋อ ก็ได้ฉันให้ยืมก็แล้วกัน
อ๋อ ว้าวโอ้ นี่มันยอดเยี่ยมจริงๆเลยแล้วนายจะให้ฉันเล่นแค่วันเดียวเหรอ
ฮะ
ฉันสัญญาว่าจะเอามาคืนพรุ่งนี้ตกลงมา
คือมันก็
อ๋อจะไปไหนอ่ะโอ้ยกังหัน อ๋อ กังหันไปไหนแล้ว
หมุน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 ไปหมุนไปหมุนไป
ฮะเบนนี่
โรดี้
ไปเอากังหันมาจากไหน
นี่เหรอเฮลลี่ให้ฉันยืมนะ
อย่ามาโกหกนะความจริงคือนายเจอกังหันที่ฉันทำหายไปอ่ะ
ไม่ใช่นะเฮลลี่ให้ฉันยืมเล่นทั้งวัน
ไม่เขาไม่ได้ให้นั่นของฉันฉันแน่ใจ
ฉันพูดความจริงกับนายนะ
เหรองั้นก็ไปหากังหันของฉันมาสิ
ก็ได้นายรออยู่ที่นี่นะฉันจะไปหากังหันโง่ๆของนายให้ ไม่อยากเชื่อว่านายจะคิดว่าฉันโกหก แล้วเขาทำกังหันของเขาหายไปไหนนะ เดี๋ยวก็รู้ฉันจะหาให้เจอเลย อ๋อ อะไรเนี่ย ปล่อยฉันนะ ช่วยด้วย ฉันจะทำยังไงดี ฉันต้องเอามาให้ได้ ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เขามันพวกขี้โม้ฉันไม่เชื่อเขาหรอกนะคอยดูไม่รู้ว่าเขาไปถึงไหนแล้วเนี่ย ฮะ นั่นมันกังหันของฉันนี่ เบนนี่ไม่ได้โกหกฉัน
ใครก็ได้ช่วยฉันที
ฮะ แย่แล้วนั่นเบนนี่
เฮลลี่บินไปดูว่าเกิดอะไรขึ้น
รับทราบ
เฮลลี่
ทุกคน
เอลลี่
ใจเย็นไว้นายจะต้องปลอดภัย
ตกลง
โพลี่เร็วเข้า
ใกล้แล้วไปเร็วเข้า
ไป
ดูเหมือนคานจะมีปัญหาอ๋อ นี่ไงตัวปัญหา ฉันเอื้อมไม่ถึง
โพลี่เร็วเข้า
อดทนอีกนิดนึงนะเฮนรี่ เฮ้ย ได้แล้ว เฮนรี่ปลอดภัยแล้ว
โอ้ เรียบร้อย
ทีนี้ตาฉันบ้างแล้ว
ดี
ดีที่เธอปลอดภัย
ขอบคุณทุกคนนะครับ
ด้วยความยินดี
<laughs>